สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับแอด Sor Meuang Chai อีกครั้งนะครับ ในช่อง Sor Meuang Chai 2 แนวทางลาวพัฒนานะครับ เมื่อคืนแอดไม่ได้ไลฟ์นะครับ เมื่อคืนแบตโทรศัพท์ไม่มีนะครับ ชาร์จไม่เข้าเมื่อคืน สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณระพีพร สวัสดีครับ คุณ อ้าว น้ำแก้ว สวัสดีครับ คุณอะไรอะ โอ้ มันติดกัน อ่านไม่ออก คุณลูกเกด สวัสดีครับ เอ้าเมื่อคืน ลาวพัฒนา ออก มันออกย้อนไป งวดหนึ่งนะ ออกดูมันออก <laughs> 7653แล้วมาเมื่อคืนก็เป็น 6753 ออก4ตัว เหมือนเดิมเลยเหมือนของเก่าเลย ย้อนกลับไปงวดเดียวเอง 6753ไม่มีนะของแอด53ไม่มีมีเข้าตัวกลับ ที่ หลักร้อย3 357เข้าตัวกลับไม่ แต้มบนหลุดด้วยเนาะแต้ม3ตัว แต้ม2ตัวบนเข้าแต้ม110เข้า มี752ใกล้เคียง มี357 10บน5มีอยู่ หลักหน่วยหลุดหน่วยสูตรใหม่ ชุดสรุปก็ไม่ได้นะ ใกล้เคียงใกล้เคียง เดี๋ยวไปดูชุดนี้นะครับ2ตัวล่างก่อนนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ค่อย ต่อที่2ตัวบนกับ3ตัวบนนะครับเอา2ตัวล่างก่อนเช้านี้ อะไรจะได้ <laughs> ไม่นานเกินไปนะ ทำเป็น2ไลฟ์สวัสดีครับ คุณนภัสสรสวัสดีครับ คุณเชฟสวัสดีครับ มาเช้าครับวันนี้ พอเดี๋ยวยัง <coughs> น้องบิ๊กไบค์ยังไม่ตื่น เดี๋ยวถ้าน้องบิ๊กไบค์ตื่นแล้วจะไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> 2ตัว9 8 9 0 3 6 8 9 0 3 6นี่มาแล้ว67 53ตรงกันเลย บวก 3 4569 2 สวัสดีครับคุณซาร่า 4569 2 สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า <laughs> อ้าว เรียบร้อย ได้ยินไหมครับ <laughs> เสียงสับหมูซะแล้ว สองตัวล่าง กินยา กินกาแฟ กินกาแฟไม่ได้ชงครับ <laughs> วันที่ 14 สวัสดีครับ ก็นอนดึกตื่นเร็วกันทั้งนั้นเลยเนาะ <laughs> นึกว่ามีแต่แอดคนเดียว 45692 หลักหน่วย 7623 ออก 67 หลักหน่วยเป็น 7 3 2 6 บวก 8 เป็น 4 3 2 บวก 6 เป็น 8 เป็น 9 3289 สวัสดีทุกท่านครับ 43 42 48 49 สองตัวล่างลาวพัฒนานะครับ 49 53 52 58 59 63 62 68 69 93 92 98 99 23 22 28 29 ไปดูตัวชน หลัก 10 ชนไม่ได้นะ หลักหน่วย 73 สองตัวชนได้อยู่มา 67 หลักหน่วยมาที่ 7 ไปดูหลักหน่วยงวดต่อไป เอา เอาหลักนี้ก่อนแล้วกัน หลัก 10 6 7 5 3 5 บวก 2 เป็น 7 68902 68902 ไม่น่าจะหลุด 68902 68902 5 นี่ก็ถ้าเป็นตัวปรับด้วยก็ชนอยู่ อีกสูตร อันนี้มันเยอะหน่อย 6 7 5 3 6 7 5 3 6 7 5 3 9 บวก 2 เป็น 1 0 บวก 2 เป็น 2 3 บวก 5 เป็น 8 9 1 0 2 3 8 9 1 0 2 3 8 9 สามสูตรชนที่ 9 กับ 2 หลัก 10 ล่าง ต่อไปหลักหน่วย หายไปไหน หายไปไหน 7 6 2 3 ชน 7 กับ 3 7 6 2 3 ชน 7 กับ 3 4 บวก 1 บวก 6 เป็น 7 6 8 9 1 2 5 6 8 9 1 2 5 6 8 9 1 2 5 อ้าว ไป 3 ตัว ชน 3 ตัว 289 ถ้าได้ 2 ตัว ถ้าได้ 2 ตัวจะได้วิ่ง 3 ตัวก็จะเลือกยากหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีท่านครับ วันนี้มาเร็วครับ ทำ ปกติ <laughs> ปกติทำตอนดึก งั้นวันนี้แอดก็ไม่ปกติ <laughs> 09 เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ดูอีกสูตรว่าจะเหลือน้อยตัวได้ไหม 4 9 บวก 5 เป็น 4 5 3 บวก 4 เป็น 7 8 บวก 2 เป็น 0 1 4 5 7 4 5 3 7 8 0 1 4 5 3 7 8 0 1 9 6 4 5 เหลือตัวเดียว เหลือ 8 4 5 3 7 8 0 1 6 ไม่มี 6 ไม่มีก็เหลือ 8 ตัวเดียว เหลือ 8 ตัวเดียว ที่หลักหน่วยล่าง <coughs> แต้ม 92 98 99 62 68 69 92 98 99 แล้วก็ 22 28 29 เดี๋ยวทำช่วงเช้า สองตัวล่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้ทำสองตัวบนสามตัวนะครับ มันจะได้ไม่นานเกินไป แต้มอะไรอ่ะ 6 7 แต้ม 3 6 7 แต้ม 3 เอ้า ก็แต้มชนนี่ แต้ม 3 เมื่อที่ผ่านมา 3 6 7 8 9 1 เอ้า ก็แต้มชนนี่ ชนที่แต้ม 391 6 7 5 3 6 7 5 3 6 กับ 7 แต้ม 3 8 บวก 3 เป็น 1 ได้ 2 บวก 3 เป็น 5 6 7 8 0 2 5 6 7 8 0 2 5 6 7 8 0 เอาสูตรเดียวกันนะ เอาสูตรเดิมนะ สวัสดีครับ คุณเบนนี่ สวัสดีครับ แต้ม สองสูตร 6 7 5 3 6 7 แต้ม 3 7 บวก 7 เป็น 4 4 บวก 8 เป็น 2 2 บวก 2 เป็น 4 5 6 7 2 4 5 6 7 เลขเรียงไปเลย 2 4 5 6 7 ชน 4 แต้ม งวดก่อนชน 3 แต้ม 2 4 5 6 7 แต้มชน 2 5 6 7 2 5 6 7 ในตัวชนเนาะ 2 5 6 7 นี่ คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้ 2 5 6 7 นี่ไม่ อันนี้แต้ม 8 แต้ม 1 แต้ม 0 แต้ม 4 แต้ม 1 มันก็เข้าอยู่ตัวเดียวในตัวชน 6 ชุด 92 98 99 22 28 29 98 <laughs> ตัวเดียว สวย ว่าอันนี้ก็ชนหลักหน่วยนะเมื่อกี้ 3 สูตรได้ที่ 8 ตัวเดียว หลักหน่วย หน่วยล่าง หลัก 10 ก็ 9 กับ 2 แล้วก็นี่ 6 อีกตัวหนึ่ง ถ้าไหลไปจากนั้นก็ตัวนี้ 5 เนี่ย ถ้าเป็น 58 แต้ม 3 เอาไม่มีแต้ม 58 แต้ม 3 ไม่มีแต้ม ทั้งสองสูตรไม่มีแต้ม 3 คงจะไม่หลุดทั้งสองสูตรนะ แต้มก็ 58 ก็ไม่น่าจะ หรือใครจะยกแถวก็ได้ เอามีแค่นี้ สองตัวล่าง สวัสดีครับ สวัสดีครับ กาแฟครับผม เช้าเช้า กาแฟไม่ต้องใส่อะไรเลยครับ <laughs> ใส่น้ำร้อนแล้วก็ใส่กาแฟได้เลย เอาใส่แก้วด้วย ลืม นี่ของเก่ามันอยู่ตรงนี้ 67 เข้าแต้มชนนะ 67 ชน 3 แต้ม 391 วันนี้แต้มชนที่ 2 5 6 7 4 แต้ม สวัสดีทุกๆ ท่านครับผม มันออกตัวเก่าย้อนไปงวดหนึ่งนะ สี่ตัวเหมือนเดิมเลย ครบเลย เปลี่ยนแค่หลัก 10 แต่ เอาหมดแล้ว จะดูหลัก 10 7 อ่ะ ไลฟ์นี้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคืนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สองตัวบน สองตัว สามตัวนะครับ นี่ก็เป็นสองตัวล่างนะครับ ในงวดต่อไป ตัวชน อ๋อ เดี๋ยวไม่ได้ตัดแต้มให้ทีอ่ะ <laughs> 2567 เอา 2567 เนาะ แต้มตัวอื่นนะ 2567 2567 2567 2567 เอาแค่นั้นแหละ แต่ถ้าเป็นแต้มในสูตรแต้ม 8 แต้ม 0 ก็มี 99 กับ 28 ส่วนตัวอื่นแต้ม 8 แต้ม 0 คงไม่นั่นนะ เลือกเองนะครับ ถ้าชอบตัวไหน แต่นี่ในตัวชนก็เก็บแต้มสูตรเต็มไป ในตัวชน1 2 3 4 5 6 6ชุดแล้วก็เนี่ยรองไว้3ชุดกันไว้3ชุด6 2 6 8 6 9เด่นก็เอาแถวนี้92 98 99อันนี้แต้ม0แต้ม8ก็เป็นแต้มในสูตรเต็ม ประมาณนี้ครับผม98ตัวเดียวครับ2ตัวล่างลาวพัฒนา วันที่14ไลน์นี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับเจอกันใหม่คืนนี้ครับผม สำหรับไลน์นี้ก็ สวัสดีครับ